ครับ เมืองได้ครับถนน เส้นนี้จะเป็นมสวครับ โล่งมากๆสำหรับกรุงเทพมื้อนี้นะครับ ช่วงนี้อยู่ประมาณ 8:30ครับ 8:30แล้ว ดูจากถนนปกติจะเป็นเส้นนี้จะติด เอี๊ยด ติดคือว่าติดสุดๆอะพี่ติดสุดๆครับ ติดคักติดแน่ แต่มื้อนี้โล่ง มากๆ เมืองเอาครับบรรยากาศในกรุงเทพตอนเช้า โล่งครับรถสวนทางก็แคบจะบ่มีครับ เส้นนี้เป็นเส้นเข้าสู่สุขุมวิทนะครับแต่ผมจะมุ่งหน้าตอนนี้ผมมาจากสุขุมวิท21กำลังจะมุ่งหน้าเข้า รัชดาครับ นี่คือใต้ทางด่วน ทางขวามือนี่จะเป็นเส้นทางพระราม 9ครับซ้ายมือจะเป็นฟอร์จูน โล่งครับ ยิ่งก็เทศกาลครับช่วงนี้ นะก็เทศกาลครับ หนึ่งครับ แท็กซี่ก็บ่มีผู้โดยสารสักคันเลยครับ ส่วนมากสิเปิดเป็นไฟว่างเอา จะแม่นโล่งคักโล่งแน่ สิไปเฮ็ดหยังกินล่ะครับพี่น้องช่วงนี้ ไปต่อครับ ไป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  ปกติเส้นนี้ต้องจากสุขุมวิท23มาฮอด สุทธิสารหรือรัชดา17นะครับต้องใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง มื้อนี้ครับบอกเลยว่าบ่ถึง10นาทีครับ บ่ถึง10นาทีครับถึง ยิ่งก็ต่างจังหวัดครับถนนช่วงนี้แล่นง่ายใช้ง่าย ตอนนี้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ6นาทีแล้วก็จะถึงบ้านนะครับ ลง อุโมงค์ห้วยขวาง โผล่จากอุโมงค์ก็ถึงซอยแล้วครับ รัชดา17 บรรยากาศกรุงเทพครับตอนเช้าครับ ครับ โล่งครับ เอาส่ำนี้แล้วครับสิถึงบ้านแล้วครับสิเข้าบ้านแล้วสรุปว่าใช้เวลาบ่ถึง10นาทีนะครับปกติต้องมีเป็นชั่วโมงครับ จากรัชดา17เข้า สุขุมวิท21 23ครับ ปกติต้องมีแหละ1ชั่วโมงอย่าง ขี้ร้าย ทุกมื้อนี้ มื้อนี้ผมใช้เวลาบ่ถึง10นาทีครับถึงครับ โอเคเนาะครับ